สวัสดีครับ DC95 GM 6 พัดครับ เมื่อวานเกี่ยวไม่ได้ครับ วันนี้เริ่มเข้ามือแล้วครับ เปลี่ยนสูตรตู้ใหม่ครับ สูตรหนามใหม่ หมดไป500ครับ กับช่างเขามาแถมให้อีก ช่างมาลองตั้งให้ใหม่ครับ ช่างลงทุนเดินทางมาจากนู่นนะครับ ภูนะครับ ไม่ยอมครับ กลัวเสียชื่อครับ เมื่อวานรถเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ โทรไปบอกวันนี้มาเลยครับ วันนี้เริ่มคล่องแล้วครับ ฟางก็ไม่ติดตูดแล้วครับ ก็ยัง อีกอย่างคนขับเนียบครับ เกี่ยวต่ำมากครับ ทีมงานอัดฟางชอบเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ได้ฟางเยอะครับ แต่ก็ดูเหมือนยังมีม้วนอยู่ แต่ก็ยังเกี่ยวได้ครับ ถือว่าเกี่ยวได้ครับ ไม่พันมากครับ เห็นช่างเขาบอกว่าเกี่ยวต่ำเลยมีม้วนขึ้นบ้างครับ แต่ก็ไปได้ครับ สำหรับเดินรอบอย่างนี้ถ้าไปได้อย่างนี้ก็ถือว่า ไปได้เรื่อยครับ ถ้าอย่างนี้ก็ปรับแต่งไปเรื่อยครับ เราไม่รู้ครับ เราต้องปรับวิธีหาไปเรื่อยครับ ถามผู้รู้ด้วย เหมือนคำที่ว่าครับ ไม่มีใครเป็นมาแต่เกิดครับ ต้องลองลองให้ตัวเองถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง